เพราะทุกวันคือการเรียนรู้ มาค้นพบตัวเองกับ หก ศาสตร์ด้านบริหารธุรกิจและการบัญชี การจัดการธุรกิจบริการและการจัดงาน คือที่รวบรวมองค์ความรู้ในธุรกิจบริการ และธุรกิจการจัดอีเวนต์ นักศึกษาทุกคนจะได้เรียนรู้ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ควบคู่กันไปตลอดระยะเวลาการศึกษา ซึ่งทางคณะได้มีความพร้อมของห้องปฏิบัติการเฉพาะด้านที่ใช้ในการเรียน และการฝึกปฏิบัติระหว่างเรียนที่มีมาตรฐานระดับสากล อีกทั้งมีบริษัทอีเวนต์จำลอง และคาเฟ่จำลอง ที่มุ่งให้นักศึกษาได้ฝึกประสบการณ์จริงในอุตสาหกรรม พร้อมสนับสนุนให้นักศึกษาได้หารายได้ได้ด้วยตนเองระหว่างเรียน การดำเนินการที่กล่าวมาอยู่ภายใต้การควบคุมของศูนย์เชี่ยวชาญด้านธุรกิจอีเวนต์และอุตสาหกรรมการบริการแบบครบวงจร อีกทั้งนักศึกษาจะได้เข้าฝึกงานกับสถานประกอบการที่มีชื่อเสียงมากมาย ทำให้ทุกคนที่เข้าศึกษามีความพร้อมสำหรับการทำงานจริงในอนาคต การตลาดเป็นแหล่งพัฒนานักการตลาดที่มีคุณภาพ หัวคิดทันสมัย ที่เข้าใจโลกแห่งการตลาดและธุรกิจอย่างแท้จริง โดยหลักสูตรมุ่งเน้นการเรียนรู้ เข้าใจ และพัฒนาความคิดที่แตกต่าง อย่างสร้างสรรค์ในการกำหนดกลยุทธ์การตลาด และการสื่อสารทางการตลาดเพื่อสร้างผลิตภัณฑ์ และตราสินค้าที่มีอัตลักษณ์และทรงคุณค่าที่ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้า และผู้บริโภคได้ในปัจจุบันและอนาคตอีกทั้งยังสามารถรักษาความได้เปรียบในเชิงการแข่งขัน นักศึกษาจะได้เรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติจริงในกิจกรรมต่างๆ ที่ทางคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีได้ร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชนจัดขึ้น เพื่อสร้างประสบการณ์ และเตรียมความพร้อมสำหรับการเป็นนักการตลาดมืออาชีพที่ชาญฉลาดในอนาคต การจัดการอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเป็นการบูรณาการวิชาการด้านศิลปศาสตร์และการบริหารจัดการ โดยมุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้มีโอกาสแสดงความสามารถทางทักษะด้านการคิด วิเคราะห์ ความคิดสร้างสรรค์ โดยมีรูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่เน้นทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติในรูปแบบต่างๆ ใน หก กลุ่มอาชีพ เช่น ธุรกิจนำเที่ยว ธุรกิจการจัดประชุมนิทรรศการ นักการตลาดการท่องเที่ยว ผู้บริหาร เจ้าหน้าที่หน่วยงานภาครัฐและเอกชน นักวิจัย และนักวิชาการด้านการท่องเที่ยว และพนักงานบริการในสถานประกอบการด้านการท่องเที่ยว และธุรกิจที่เกี่ยวข้อง อีกทั้งยังมีกิจกรรมเสริมหลักสูตรผ่านการจัดตั้งบริษัทนำเที่ยวจำลอง หรือ KKU Travel เพื่อเป็นการส่งเสริมประสบการณ์จริงให้กับนักศึกษา พร้อมทั้งมีการฝึกปฏิบัติงานกับหน่วยงานภายนอกที่มีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับ การจัดการ การประกอบการพาณิชย์ และนวัตกรรม หลักสูตรมุ่งผลิตบัณฑิตเพื่อก้าวเข้าสู่ การเป็นนักจัดการหรือนักบริหารที่มีความสามารถอันชาญฉลาดในการปรับตัวได้ทุกสถานการณ์ ผ่านหลักสูตรอัจฉริยภาพแห่งการจัดการ
Quotient Management.
ภายใต้รูปแบบการเรียนการสอนโดยกิจกรรมเป็นฐาน บูรณาการร่วมกันจากหลายศาสตร์ มุ่งให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ และปฏิบัติการจริงจนเกิดความชำนาญ มีความคิดสร้างสรรค์ และฝึกการแก้ไขปัญหา จากสถานการณ์จำลอง และสถานการณ์จริง เพื่อก้าวเข้าสู่การเป็นนักจัดการ หรือนักบริหารที่มีความสามารถอันชาญฉลาดในการปรับตัวได้กับทุกสถานการณ์ นอกจากนี้ยังมีศูนย์นวัตกรรมธุรกิจและผู้ประกอบการอัจฉริยะ ซึ่งเป็นหนึ่งในศูนย์วิจัยที่จัดตั้งขึ้นเพื่อส่งเสริมสนับสนุนความรู้และปฏิบัติงานด้านการจัดการแก่นักศึกษาอีกด้วย การเงิน ห้องเรียนแห่งการพัฒนาผู้ประกอบอาชีพทางด้านการเงินที่เข้มข้น หลักสูตรนี้จะมุ่งเน้นให้นักศึกษานำทฤษฎีทางการเงินพื้นฐาน ไปประยุกต์ใช้ในงานด้านต่างๆ ครอบคลุมทั้งด้านการเงินธุรกิจ และด้านตลาดทุน รวมไปถึงการนำทฤษฎีการเงินสมัยใหม่ไปประยุกต์ใช้จริงในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการวางแผนทางการเงิน การบริหารความมั่งคั่ง การบริหารความเสี่ยง ด้านธุรกิจหลักทรัพย์ และวาณิชธนกิจ นอกจากนั้นยังได้มีการนำแบบจำลองทางการเงินและซอฟต์แวร์ทางการเงินที่ทันสมัย มาใช้ในการวิเคราะห์การตัดสินใจทางการเงิน เพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจยิ่งขึ้น รวมทั้งยังได้มีการจัด Financial Simulation Workshop ในการเรียนการสอนและส่งเสริมการสอบใบประกอบวิชาชีพทางการเงิน เพื่อสามารถนำไปใช้ได้จริงในการประกอบอาชีพทางด้านการเงินในอนาคต บัญชี หลักสูตรนี้มีเป้าหมายมุ่งผลิตนักศึกษาให้มีความรู้ในศาสตร์ทางการบัญชี และศาสตร์อื่นที่เกี่ยวข้อง สามารถประยุกต์ใช้ความรู้นั้นๆ ได้หลากหลายสถานการณ์ และมีศักยภาพประยุกต์ได้ในระดับสากล ทั้งยังเพิ่มขีดความสามารถในการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยในการสืบค้นข้อมูล มีทักษะในการวิเคราะห์ข้อมูล เพื่อการตัดสินใจในเชิงธุรกิจอย่างมีประสิทธิผล โดยการฝึกปฏิบัติที่พร้อมสำหรับการทำงาน รวมไปถึงการเป็นบัณฑิตที่มีคุณธรรม จริยธรรม ยึดมั่นในจรรยาบรรณวิชาชีพ และมีความรับผิดชอบต่อตนเอง วิชาชีพ และสังคม เลือกเรียนที่ใช่ ทำในสิ่งที่ชอบ ที่ KKBS